สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยค่ะก็ยังคงอยู่กับมุกนะคะแลวก็ยังคงนาภารกิจของหน่วยบรรชาการทหารพัฒนานกองบัญชาการกองทัพไทยในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆนั่นเองค่ะวันนี้เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดนะคะและปฏิบัติภาร,รกิจด้านใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะพลตียุทธชัยจันทราวิภาค ผู้อำนวยการสำนักง,งานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตรวจเยี่ยมการดำเนินง,งานฟาร์มตัวอย่างหนึ่งไร่พอเพียงและติดตามผลการปฏิบัติงานโครงการ ขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะหนองมนโนราของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่35สำนักง,งานพัฒนาภาค3หน่วยพันธาการทาหารพัฒนาเพื่อเพิ่มปริมาตรกักเก็บน้ำนะคะให้เพียงพอกับพื้นที่การเกษตรและเพิ่มประสิทธิภาพการทำประมงน้ำจืดซึ่งปัจจุบันผลการดำเนินง,งานนะคะก็เป็น กว่า95%แล้วค่ะโดยมีประชาชนในพื้นที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน8หมู่บ้าน5,457ครัเวเรือนโดยมีพันเอกยุทธิศพันทวีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่35สำนักง,งานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกำลังพลให้การต้อนรับ ที่ตำบลทุ่งเก่ออำเภวียงเชียงรุง้งจัังหวดเชียงรายและหนองมนโนราตำบลจันจวใต้อำเภอแม่จันจัังหวดเชียงรายค่ะมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปจะลงกันไปในพื้นที่สำนักง,งานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่3 2สำนักง,งานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสนับสนุนยา,านาพาหนะพร้องคนละขับให้กับโรงเรียนบ้านแม่แหนะในการขนย้ายนะคะที่นอนค่ะเพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์สําหรับให้นักเรียนนะคะการที่โรงเรียนบ้านแม่แหนะจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะขอให้ทุกๆท,ท่านค่ะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะในการสวมใส่หน้ากากอนามายัยการเว้นระยะห่างค่ะและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะหมั่นตรวจวัดรุณหภูมิร่างกายของตนเองและอีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือพลตฟรอร์มทชนะสแกน QR code โค้ดเช็คอินเข้าเช็คเอาท์ออกแค่เพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะปลอดภัยและห่างไกลาจากโควิด19สําหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ